สวัสดีครับ ผมชื่อนายห่วงใย วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกฎพิทักษ์ชีวิตของกลุ่มงานด้านอ้อย ที่ทางกลุ่มบริษัทมิตรผลได้จัดทำขึ้นมาด้วยความห่วงใยคำนึงถึงความปลอดภัย และสุขภาพของพนักงาน ผู้รับเหมา และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน เพื่อให้ทุกท่านได้ยึดถือและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนั่นเองครับ กฎพิทักษ์ชีวิต กลุ่มงานด้านอ้อย กฎพิทักษ์ชีวิต ด้วยกลุ่มงานด้านอ้อยมีความห่วงใยถึงความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยของพนักงาน ผู้รับเหมาและผู้ที่เกี่ยวข้อง จึงประกาศกฎพิทักษ์ชีวิต เพื่อให้พนักงาน ผู้รับเหมา และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ได้ยึดถือและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ซึ่งเราจะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนที่ 1 สิ่งที่ต้องทำหรือต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด 2. สิ่งที่ห้ามหรือสิ่งที่ทำแล้วอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ หรือที่พวกเราเรียกกันว่า6ต้อง6ห้ามนั่นเองครับ ข้อที่ 1 ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกคนก่อนการเคลื่อนย้ายยานพาหนะออกจากจุดจอด และต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดระยะเวลาการเดินทาง รวมถึงการใช้เครื่องจักรทางการเกษตร ซึ่งเข็มขัดนิรภัยเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถยนต์ ซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุ เข็มขัดนิรภัยจะช่วยรั้งผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารให้ติดกับเบาะที่นั่ง ไม่กระเด็นออกนอกตัวรถ หรือไปกระแทกกับส่วนของรถยนต์ แรงกระแทกจากการชนที่เกิดจากรถที่วิ่งเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเท่ากับรถที่ตกจากที่สูง 14 เมตร หรือความสูงตึกประมาณ 5 ชั้นนั่นเองครับ คนในรถถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัย จะเดินทางด้วยความเร็วเท่ากับรถ เมื่อรถชนและหยุดกระทันหัน ศีรษะ ใบหน้า และลำตัวของคนในรถจะถูกเหวี่ยงไปกระแทกกับพวงมาลัย กระจกหน้ารถ หรือหลุดกระเด็นออกนอกตัวรถ อวัยวะภายในร่างกายจะเคลื่อนไหวเท่ากับความเร็วของรถ เมื่อรถชนหรือหยุด อวัยวะภายในจะกระแทกกันเอง ทำให้ตับ ไต ลำไส้ หรือสมองฉีกขาดได้ วิธีคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างถูกวิธี สามารถลดโอกาสการเสียชีวิต และการบาดเจ็บอย่างรุนแรงได้ ควรคาดเข็มขัดนิรภัย ผ่านบริเวณกระดูกไหปลาร้าให้แน่น โดยไม่พลิกสาย เพื่อให้ตัวเข็มขัดสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรรัดเข็มขัดนิรภัยในแนวทะแยงพาดหัวไหล่ และควรคาดเข็มขัดนิรภัยแนวนอน ไว้บริเวณอุ้งเชิงกราน และไม่ควรพาดช่องท้อง เพื่อลดแรงกดจากเข็มขัดในขณะเกิดอุบัติเหตุ ข้อที่ 2 ต้องสวมหมวกกันน็อก ต้องสวมหมวกกันน็อกพร้อมสายรัดคางทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกคนขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ คนไทยเสียชีวิตจากการขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการไม่สวมใส่หมวกกันน็อก ซึ่งเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนประมาณ 3,000 คนต่อปี หรือเฉลี่ย 9 คนต่อวัน การขับขี่รถจักรยานยนต์ทุกครั้งควรปฏิบัติตามกฎจราจร สวมหมวกกันน็อก ดื่มไม่ขับ มีสติอยู่ตลอดเวลา ไม่ขับรถเร็ว และควรหมั่นตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกการเดินทาง
น้องไม่สวมหมวกกันน็อกเหรอ
โอ๊ย เนี่ยถิ่นผมรู้ทุกจุดเนี่ยโค้งมรณะ เนี่ยก็หักศอกร้อยศพ จุดไหนอันตรายอ่ะผมรู้หมดแหละ
แต่จุดนี้น้องอาจจะไม่รู้ หัวกระแทกเพียงครั้งเดียว ถึงไม่ตายสมองก็ไม่เหมือนเดิม กันน็อกก่อนขี่ด้วยความปรารถนาดีจากสสส.
ข้อที่ 3 ต้องสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองส่วนบุคคล ต้องสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองส่วนบุคคลตามที่กำหนดไว้ เช่น รองเท้าหุ้มส้น หมวกนิรภัย และอื่นๆ ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติงานตามลักษณะพื้นที่ความปลอดภัยที่กำหนดไว้ ในกลุ่มงานด้านอ้อย ต้องสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยตามที่กำหนดไว้ เพื่อป้องกันการตกจากที่สูงที่อาจส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บ พิการ หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองครับ ผมนายห่วงใย ขอยกเคสอุบัติเหตุการทำงานที่พลัดตกจากที่สูง ซึ่งเกิดจากความประมาทของมนุษย์เองที่ไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ซึ่งส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บอย่างรุนแรงจนถึงขั้นพิการและเกิดความสูญเสีย ข้อที่ 4 ต้องตรวจสอบสภาพเครื่องจักร ต้องตรวจสอบสภาพเครื่องจักร เครื่องมือทางการเกษตร และยานพาหนะทุกประเภทให้มีความพร้อมก่อนการใช้งาน ต้องแจ้งการกระทำที่ไม่ปลอดภัย หรือสภาพการที่ไม่ปลอดภัย หรือสิ่งที่ผิดปกติจากเครื่องจักร เครื่องมือ อุปกรณ์ หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในทุกระดับ ให้หัวหน้างานและจป.วิชาชีพทราบทันที
การจะทำไร่อ้อยยั่งยืน สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอันดับต้นๆ คือความปลอดภัย และสุขอนามัยที่ดีของมิตรชาวไร่ เพราะที่ไร่ของเราใส่ใจเรื่องความปลอดภัยตามหลักบงสุโคร โดยเฉพาะขั้นตอนที่มิตรชาวไร่ต้องทำงานกับสารเคมี และเครื่องจักรกลในไร่ เพราะอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การใช้เครื่องมือเครื่องจักรในไร่ จำเป็นต้องศึกษาคำแนะนำและวิธีใช้งานจากคู่มือให้ละเอียด ใช้เครื่องมือให้ถูกวิธี และศึกษาข้อควรระวังทุกครั้ง โดยต้องตรวจดูให้แน่ใจว่า ไม่มีคนอื่นอยู่ในรัศมีการทำงานของเครื่องจักรโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง นอกจากนี้ต้องหมั่นตรวจสภาพเครื่องมือให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ถ้าพบว่าเครื่องไหนชำรุดต้องรีบซ่อมแซม เมื่อใช้เครื่องมือเสร็จแล้ว ต้องไม่ลืมล้างทำความสะอาดก่อนเก็บด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 ต้องแจ้งการกระทำที่ไม่ปลอดภัย หรือสภาพการที่ไม่ปลอดภัย ต้องแจ้งการกระทำหรือสภาพการที่ไม่ปลอดภัย หรือสิ่งที่ผิดปกติจากเครื่องจักร เครื่องมือ อุปกรณ์ หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในทุกระดับ ให้หัวหน้างานและจป.วิชาชีพทราบทันที สภาพการที่ไม่ปลอดภัย คือสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย โดยรอบตัวของผู้ปฏิบัติงานเอง ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการเกิด ตัวอย่างเช่น เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการทำงานชำรุด ไม่มี safety bar แสงสว่างในการทำงานไม่เพียงพอ การกระทำที่ไม่ปลอดภัย คือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน ในขณะที่ทำงาน ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ตัวอย่างเช่น ไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล สุขภาพร่างกายไม่พร้อมทำงาน ใช้อุปกรณ์การทำงานที่ชำรุด ยืนบนก้อนอ้อย หรือใต้ก้อนอ้อย ยกก้อนอ้อยเกินขนาดที่กำหนด เมื่อพบเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ควรรีบแจ้งหัวหน้างาน หรือจป.วิชาชีพทันที เพื่อทำการแก้ไขและหามาตรการป้องกัน ข้อที่ 6 ต้องรายงานผู้บังคับบัญชา ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาทราบทุกครั้ง เมื่อจำเป็นต้องออกไปทำธุระอื่นในช่วงเวลาที่ปฏิบัติงาน ข้อที่ 7 ห้ามบรรทุกอ้อยเกินกฎหมายกำหนด ห้ามบรรทุกอ้อยและผลิตภัณฑ์อื่นๆ สูงหรือน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด มาตรฐานรถบรรทุกอ้อยตามกฎหมายกำหนด บรรทุกอ้อยสูงจากพื้นไม่เกิน 3.8 เมตร ลำอ้อยหลังรถยื่นได้ไม่เกิน 2.3 เมตร ต้องติดธงแดงและไวนิลสะท้อนแสง มีข้อความระบุว่า รถช้าบรรทุกอ้อย หรือรถพ่วงบรรทุกอ้อย ขนาด 90 x 90 เซนติเมตร ติดท้ายสุดของรถอ้อย หากบรรทุกอ้อยเกินกฎหมายกำหนด สามารถดำเนินการตามกฎหมายที่กำหนด ซึ่งที่ผ่านมารถอ้อยที่บรรทุกเกินอัตราทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมาแล้วหลายครั้ง ทำให้มีผู้เสียชีวิต และสร้างความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินของประชาชน และทรัพย์สินของทางราชการอยู่เสมอ ข้อที่ 8 ห้ามขับยานพาหนะขณะมึนเมา ห้ามขับยานพาหนะในขณะที่เสพของมึนเมา เมาสุรา มีอาการง่วง สภาพร่างกายไม่พร้อม หรือขณะที่ใช้โทรศัพท์หรืออุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด เหตุการณ์เมาแล้วขับ ตายยกครัว 5 ชีวิต จากการสอบสวนเบื้องต้น คนขับไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ มีอาการมึนเมา ตรวจวัดแอลกอฮอล์ได้ 49 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปริมาณแอลกอฮอล์เกิน 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเมาแล้วนั่นเองครับ และเหตุการณ์กระบะเมาแล้วขับ ฝ่าไฟแดงชนจักรยานยนต์หนุ่มวัย 32 ดับคาที่หลังจากเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนและนำตัวผู้ขับไปตรวจวัดแอลกอฮอล์พบว่าสูงถึง 110 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยกลับละ
เมาละ จะทิ้งรถไว้มาเอาพรุ่งนี้ก็ลำบาก จะไปกลับรถไกลๆก็ลำบาก
ไหวแล้วโหลานอย่าให้เรากินเหล้า
เมาก็ไม่อยากลำบาก มันคงจะดีกว่า ถ้าคุณยอมลำบากนิดเดียว เพื่อไม่ให้ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ดื่มไหมครับ เพื่อคนที่คุณรัก
ข้อที่ 9 ห้ามเดินทางกลับที่พักโดยที่ร่างกายยังไม่พร้อม ห้ามเดินทางกลับที่พักโดยที่ร่างกายยังไม่พร้อม โดยเฉพาะการเดินทางในช่วงเวลากลางคืน คุณรู้หรือไม่ว่าอาการง่วงแล้วขับ อันตรายเทียบเท่ากับเมาแล้วขับ ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อทรัพย์สิน ส่งผลกระทบต่อร่างกาย ทำให้เกิดการบาดเจ็บที่รุนแรง หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ เพียงแค่คุณวูบหลับไป 1 วิ 2 วิ 3 วิ ตั้งสติก่อนสตาร์ท ง่วงไหมครับ
ข้อที่ 10 ห้ามขายหรือดื่มเครื่องดื่มสุรา ห้ามขายหรือดื่มสุรา ของมึนเมา สารเสพติดทุกชนิด และการเล่นพนันในพื้นที่การทำงานของบริษัท โทษของการดื่มสุราจะส่งผลให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ใจสั่น ส่งผลให้เกิดไขมันพอกตับ หากรุนแรงทำให้เกิดตับแข็งได้ การดื่มสุราส่งผลให้ไตทำงานหนักมากขึ้น อาจเกิดไตวายได้ เซลล์สมองถูกทำลาย ความจำเสื่อม เสี่ยงต่อเส้นสมองในประสาทแตก คนที่ดื่มสุราเป็นระยะเวลานานในปริมาณที่มาก เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งสูงกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง 3 เท่า
เมา
ด่าน
พวงอะไรพี่
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่นเถอะ
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
ข้อที่ 11 ห้ามใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด ห้ามใช้ความเร็วในการขับขี่ยานพาหนะแต่ละประเภทเกินที่กฎหมายกำหนด กฎหมายความเร็วรถ โดยรถจักรยานยนต์ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยนต์ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกโดยสารความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากขับรถเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนด มีโทษปรับสูงสุดถึง 1,000 บาท จากเหตุการณ์รถเก๋งขับรถด้วยความเร็วเกินกฎหมายกำหนด ฝ่าไฟแดง พุ่งชนบัณฑิตเกียรตินิยม วิศวกรมทสดับ โดยผู้ก่อเหตุเป็นนักกีฬาทีมชาติ อายุ 16 ปี ส่งผลต่อการสูญเสียบุคลากรที่เป็นกำลังสำคัญของสังคมไปอีกหนึ่งคน จากเหตุการณ์รถบรรทุกขับรถเกินความเร็วที่กำหนด พุ่งชนสองพี่น้อง ขณะรอไฟแดงที่อำเภอภูเขียว ทำให้เกิดการสูญเสียถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งเกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่ และไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
ที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนส่วนใหญ่มักคิดว่า
ไม่เห็นจะเร็วเลย
แต่ที่คุณไม่รู้คือ ที่ความเร็ว 80 ความรุนแรงจะเท่ากับการตกตึกสูง 8 ชั้น 80 เร็วถึงตาย ลดเร็ว ลดเสี่ยง จากสสส.
ข้อที่ 12 ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องทำงาน ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆ เข้าไปทำงานแทนบุคคลอื่น เช่น การขับเครนยกอ้อยแทนเจ้าหน้าที่ขับเครน หรือขับรถบรรทุกแทนกัน เนื่องจากผู้ที่เข้าไปทำงานนั้นไม่มีความชำนาญ หรือคุ้นชินกับเครื่องจักรชนิดต่างๆ อาจส่งผลให้เกิดความผิดพลาด ซึ่งสามารถส่งผลให้เกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงาน จึงห้ามไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆ ปฏิบัติงานแทนผู้อื่น เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อฟังกฎพิทักษ์ชีวิต 6 ต้อง 6 ห้ามกันไปแล้ว ผมนายห่วงใย หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และปฏิบัติตามกฎพิทักษ์ชีวิต เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นตามความมุ่งหวังของกลุ่มบริษัทมิตรผล ที่ตระหนักถึงความปลอดภัย และสุขภาพอนามัยของพนักงาน พนักงานรับเหมา และผู้ที่เกี่ยวข้อง สวัสดีครับ